น่าจะโดน ไม่รู้จ้องตั้งนานว่าเป็นดำๆทีนี้มันลอยปากขึ้นมาเลย เห็นดำๆตอนแรกนึกว่าไม่ใช่ป่าจ้องตั้งนาน เอาสาวขึ้นก่อนเดี๋ยวติดไม้เอา คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวยผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็กส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน เดี๋ยว
หมดละ แค่เนี้ย
สวัสดีครับต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้ปลามาออกหมายนะครับผมน้าตั้มสกิดหมายมา นี่ ช่วงนี้ติดงานนะครับผมติดงานก็เลยไม่ค่อยได้ออกหมายนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีเวลาว่างอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงฮะหลังจากเคลียร์งานส่งงานลูกค้าแล้ว ก็เดี๋ยวไปออกหมายกันนี่วันนี้ผมได้ item นะครับสำคัญของนักยิงปลานะครับผมนี่นะครับผมยางนะครับผมจากคุณเจมส์แปซิฟิกครับส่งยางมาให้ผม test 2 เมตรนะครับผมยางที่ใช้วันนี้นะครับนี่เป็นยาง 16 มิลรู3นะครับผมสำหรับสายบ้าพลัง <laughs> นายเจมส์คุยกับผมว่าเอ้ยเจะต้อมชอบยางแบบไหนเดี๋ยวส่งมาให้ test ช่วยรีวิวให้หน่อยนี่เลยผมบอกว่าผมชอบยางแข็งๆเพราะผมใช้ roller เส้นเดียวนะครับผมนี่ก็เลยเอาแปซิฟิกมา test เดี๋ยววันนี้ถ้ามีตัวนะครับผมหวังว่าจะได้ test นะครับผมความแรง อันนี้ผมตัดมาที่ 20 นะครับผมเอาแบบแข็งๆตึงๆเลยนะเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลงานกันนะครับผมหลังท้ายคลิปว่า work หรือไม่ work เนี่ยผมไม่มีการอวยแน่นอนครับดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็คือไม่ดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวออกหมายกันเลยแม่บ้านเตรียมน้ำก่อนฮะ หมายข้างถนนเนี้ยนู่น รถเต็มเลยอากาศร้อนเตรียมน้ำไปเยอะๆไปเราเข้าหมายกันครับไป โดนไหมครับ ฮะ นัตวันเนี่ย ตั้มอยู่ไหนอะ โดนไหม ปลาอะไร ปลาไก่เหรอ นี่หยังวะ สับเอาสับเอาใช่ปะ นัตวันฮะสับปลากายไม่โดน ไหนอะ สวัสดีครับ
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 โอ้ยพี่เอ้ยดูช้างกับปลาจ่อๆตรงนี้เลย
เนี่ย
เนี่ยใกล้ๆไม่ถึง5 เมตรเลย
ขึ้นตรงไหนได้
มันมีมดด้วยพี่พี่เอายาฉีดมาไหม
ไม่ได้เอามาสิ ต้นนี้ก็มดเหรอ
มดหมดเลยเรียงกันอยู่แต่ว่าต้น
ชิป
ข้างผมนี่ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ขึ้นข้างล่างใต้ขาได้ไหม
นี่ครับนี่ต้นไม้ข้างๆผมเนี่ย
เหรอ เหมือนมีรอยคนขึ้น เอาได้เสีย มาตอนนี้ ขึ้นหมายได้แล้วฮะ ตอนแรกขึ้นไปสองต้นนั้นมีแต่มดนะมากิ่งนี้ นี่น้องตะวันอยู่ข้างๆตัดกิ่งไม้ออกเคลียร์ทางได้แล้วฮะ เดี๋ยว พักเหนื่อยก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ โอเคครับขออนุญาตพักดื่มน้ำก่อนร้อนฮะ มา เดี๋ยวมาลองขึ้นยางก่อน วอร์มยางก่อน โอ้โห20โอ้ ครั้งแรกไม่ได้ครับต้องวอร์มก่อนนะ ยางยังไม่เคยขึ้นฮะ อย่าหาทำนะใครที่กำลังดึงยางไม่ดี เอาเรื่องครับ โอ้ดาวขึ้นเลย เดี๋ยวจะไปนั่งตรงนู้นนะฮะตอนนี้ นั่งถนัดเพื่อขึ้นยางเฉยๆนะยางยังไม่เคยขึ้น โอ้ดาวขึ้นตาเลยฮะ ดูดิตึงเปี้ยเลย เหงื่อยังไม่ทันได้ยุบเลยฮะ เดี๋ยวเฝ้ากันต่อฮะ โอเคครับ โอ้โห โอ้ น่าจะโดน ไม่รู้จ้องตั้งนานว่าเป็นดำๆทีนี้มันลอยปากขึ้นมาเลย เห็นดำๆตอนแรกนึกว่าไม่ใช่ป่าจ้องตั้งนาน อ้าว น่าจะโดนอยู่แต่ไม่รู้โดนเต็มหรือเปล่า โดนสิ ไม่รู้ปลาอะไร โหนี่ไม่ได้จับปืนนานแล้วนะเนี่ย มันตอนแรกเห็นเงาดำๆอ่ะ เอาสาวขึ้นก่อนเดี๋ยวติดไม้เอาไอช่อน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  ไอ้โดนเต็มไหมเนี่ย อ่ะโดนเต็มอยู่ โดนเต็มโดนเต็ม สาวขึ้นมาก่อน
เรามาเฝ้า2 วันแล้วไม่โดนปลาสักที
โอ้
สวยด้วย
สวยโอ้โห ยางแปซิฟิกเรา โอ้โหนี่ เข้านี่ทะลุนี่ โอ้โหไซโลครับตัวนี้ มัวแต่โชว์ปลา กล้องกับหลุดมือปลาจะหลุดมือ เดี๋ยวนี้ โอเคแล้วเก็บปลาก่อนฮะเดี๋ยวหลุดมือจริงเดี๋ยวนี้ โอ้โหกล้องก็จะหลุดมือปลาก็จะหลุดมือเอา โอเคมันๆครับแก๋วแปซิฟิกนี่ฮะ นัดแรกเอาเรื่องฮะ ลุยกันต่อแจ๋วครับ นี่ โอ้ย นั่นต่ำฝั่งนู้น ไง ไซส์เป็นโลอ่ะ นี่เข้านี่ เข้านี่ทะลุนี่เลย เข้าลายยาวเลยร้อยสายด้วยนะ โอ้ยางแรงจริง แจ๋ว ผ่านแล้วฮะแปซิฟิกเรา แจ๋ว นี่ไง ตั้ง ตัวนี้ผมได้แล้วนะ <laughs> แต่ข้อผมไม่ยิงนะครับผมเดี๋ยวนาจะดราม่ากันนะฮะ ปล่อยเขาเลี้ยงลูกครับปลาช่อนเนี่ยเราปลาอย่างอื่นก็ได้เนี่ย ช่วงนี้ปลามันออกลูกฮะช่วงต้นหน้าฝนอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยเขาขยายพันธุ์นะ ยิงปลาช่อนแต่ว่าปลาชะโดนี่ จะอีกแบบนึงนะครับผม ชะโดนี่แล้วแต่ใครจะล่าไม่ล่าบางคนบางพื้นที่มันเยอะเกินอย่างเงี้ย ลูกคอกอะไรบางทีก็ต้องเก็บนะฮะงั้นขยายพันธุ์เยอะเกินก็ไม่ดีแต่อย่างปลาช่อนนี่ไม่ค่อยมีปัญหาครับปลาช่อน ช่อนนี้ยิ่งเยอะยิ่งดีฮะ ปลาอร่อยฮะ ตัวนี้ผมไม่เอานะครับผมถ้าจะเอานี่สับไปตั้งแต่มันอยู่ใกล้ๆแล้วนะผมขึ้น 2-3 ทีแล้ว นะเดี๋ยวเราเฝ้าปลาอื่นก่อน โอเคตั้มกี่โมงละ เราถ้าเราไปข้างโรงพยาบาลจะทันไหมเนี่ย
ไม่ทัน
ฮะ
ติดไปด้วยอยู่ตอนเนี้ย
อยู่นี่เริ่มมืดแล้วเว้ย มันเป็นเงาไม้มองยากไงนี่ บาร์ก็เริ่มเงียบไปฮะผมแสงมันไม่มีนะตรงนี้มันเป็นเงาไม้แต่พระอาทิตย์เนี่ยยังพอมีอยู่แต่ว่า พระอาทิตย์อยู่ด้านหลังพุ่มไม้แล้วเงามันพาดไปอย่างนี้มองยากเลยนะครับ ถ้าเป็นกลางวันช่วงเช้าน่าจะมองเห็นชัดครับผมช่วงที่มีแดดส่องเวิร์งนี้ เดี๋ยวศึกษาทีมงานก่อนนะฮะ ฟ้าก็เริ่มเงียบแล้ว วันนี้มีเวลาน้อยนะครับ ยังดีที่ไม่แห้ว ยังไงต่อเรา นะเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันครับ โลกมายาเนาะ ไปเดี๋ยวมันจะค่ำแล้วฮะมองไม่เห็นอะไรละเดี๋ยวจะ ลองขี่ไปเสี่ยงดูอีกหมายนึงนะครับผมว่า มันจะค่ำก่อนหรือเปล่าถ้าไม่ค่ำก็เข้าอีกหมายนึงแต่ถ้าค่ำก็กลับเข้าบ้านเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราย้ายหมายกันไป ยังพอมีเวลาครึ่งชั่วโมงมั้งทันหรือเปล่าไม่รู้
ครึ่งชั่วโมงก็ไปครับ
เผื่อรถติด
ถ้ารถติดก็กลับเข้าบ้านตัวหาอะไรกิน ก็เดี๋ยวพอดีคุยกับทีมงานแล้ววันนี้มันเป็นวันหยุดครับเขาทำถนนด้วยรถมันติดไม่น่าจะเข้าหมายที่2 คันก็เลยคุยกันว่าอาจจะหยุดแค่นี้นะครับผมเพราะว่ามันค่ำแล้วครับไม่น่าจะเข้าหมายอีกหมายนึงทันนะครับผมพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว เดี๋ยวมาดูผลงานรวมเราก่อนนะครับ ผลงานรวมเลยนะ <laughs> วันนี้เวลามีน้อยนะครับผมแต่ ผมเข้ามาช้านะพอดีนะตั้มแจ้ง อันนี้ ตอนที่ถ่ายปลาจะเห็นช็อตที่ปลาเกือบหลุดมือเนี่ย ก็เลย <laughs> ไม่ทันได้ปลดเพราะว่าวันนี้ลืมเอา
ยังไม่ตายเลย
กระสอบใส่ปลามาแล้วก็ลูกดอกก็เอาไปลูกเดียวด้วยนี่ลืมกระบอกลูกดอกนี่นะครับผมนี่ ลืมเอาลูกดอกไป สรุปยังไม่ได้ปลด ปลาก็พันกันอยู่นี่นี่ก็เป็นผลงานของเราครับปลาช่อนไซโล
โอ้ตัวบักใหญ่นึงตัวนี้
ขึ้นสวยมากนี่เข้านี่ ทะลุนี่
ผมเจอในน้ำตัวเท่านี้เอง
โอ้โหดับปุ๊บ
เอาปล่อยมันซะ
รอบที่สองแล้ว
นะครับได้กินแบบไหนเดินทาง
ปล่อยมาเจ้าว่าซาน
โหเล่นตรงตัวเลย
เล่นตรงตัวเหรอครับ
ก็สรุปนะครับผม ยางแปซิฟิกนะครับผมแรงจริงอันนี้ยอมรับ
อุ้ยผมเจอในน้ำ
เดี๋ยวสรุปการใช้งานก่อนนะอันนี้ จากประสบการณ์เลยนะ
แค่นี้เอง
ยางแปซิฟิกเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นสูงกว่ายางจีนนะครับผมยางจีนเนี่ยจะมีความกระด้างกว่าเพราะฉะนั้น เนื้อยางเขาเยอะกว่ายืดหยุ่นสูงกว่าจะเหมาะกับมือใหม่หรือมือเก่าก็ช่างนะครับผมเพราะว่าเนื้อยางยืดหยุ่นได้มากแต่สำหรับใครที่ชอบกระด้างก็จะเป็นทางด้านของยางจีนนะครับผมยางจีนจะกระด้างกว่านะครับผมแข็งกว่าเอาง่ายๆแข็งกว่าแต่ตัวนี้จะนุ่มยืดได้ดีแล้วก็จะเหมาะกับ น้าที่ใช้ปีกค้างคาวด้วยอย่างของผมใช้โรลเลอร์เนี่ย ตัด 20 ยางยังดึงถึงเลยนะครับผมยังดึงถึงถ้าเป็นน้าที่ใช้ปีกค้างคาวเนี่ย
ใช่ไหม
ด้วยคุณสมบัติของยางที่ยืดหยุ่นได้สูงเนี่ยมันจะเหมาะมากกับปีกค้างคาวนะครับผมเพราะว่าปีกค้างคาวจะใช้ยางสั้นกว่าปีกโรลเลอร์นะโรลเลอร์มันยางมันไขว้มาอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการยืดหยุ่นอะไรแต่ว่าถ้าเป็นปีกค้างคาวอะยางที่เหมาะกับปีกค้างคาวจะเป็นยางที่ยืดหยุ่นสูงนะครับผมสำหรับนานะที่สนใจยางนะครับผมเขาไม่ได้มีสเปคเดียวนะมีหลายสเปคใช่ไหมครับแต่เนี่ย คุณเจมส์เขาส่งมาให้ผม test เพราะว่า เห็นผมใช้ยางชอบบ้าพลังใช้ยางเส้นเดียวก็เลยเอา 16รู3มา
60
รูสาม
ให้ เขายังมี 14 รู3แล้วก็ขนาดอื่นๆนะฮะรู5รูอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับผม สำหรับนานะท่านไหนที่สนใจก็มีตัวแทนของแปซิฟิกทั่วประเทศนะครับผมก็ไปซื้อกันได้นะครับผมส่วนในเรื่องของราคาบอกก่อนราคาถ้าเทียบกันระหว่างราคาของแปซิฟิกกับของจีนนะครับผม เทียบกันเมตรต่อเมตรราคาของแปซิฟิกอาจจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับผมของจีนจะถูกกว่าเนาะแอดเนาะ เราก็เลือกเอานะครับผมว่าเราชอบแบบไหนคุ้มค่าแบบไหนไม่คุ้มค่า อันนี้ก็คือเราไม่ได้รีวิวแบบอวยนะเอาตามการใช้งานจริงนะครับผม
แล้วแต่ความชอบด้วย
ใช่ถ้าเราชอบของถูกอะไรเงี้ยเราก็ไปเล่นยางจีนแต่ถ้าเราชอบยางที่มีคุณภาพ
ค่อยไปเลี้ยวซ้าย
การันตีเกรดของเนื้อยางอะไรเงี้ยก็มาเล่นแปซิฟิกนะครับผม
อาจจะราคาสูงกว่าหน่อยแต่
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไป วันหน้าถ้ามีเวลามากกว่านี้เดี๋ยวจะเอาไป test อีกนะครับผมวันนี้มีเวลาน้อยจริงๆนะครับผมก็พยายามจะออกมาทำคลิปหลังจากที่ว่างงานนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะผม <laughs> นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ ไปปึ๊บไอ้แข็งมากไอ้ ไปแล้วครับ ทำอะไรกินดีเรา ทำอะไร เผาแปะซะ
โอ้ตัวบักใหญ่เลย
โอ้ ดูดิร้อยสายเลยนะนี่ ยิงเข้านี่เฉลียงออกนี่ร้อยสายเลยนี่มุมยิงปุ๊บ
เสียง
หันโอ้ยมุมโปรดเลย
จ้องตั้งนาน ไม่ใช่ตัวที่ผมหันไปเจอที่ผมชี้บอก
โอ้นิสัยมันยิ้มด้วยตรงนี้
ไม่โตโต เอากินเมลาลงมือเมลาไม่ได้ตรวจนะเนี่ย
อืมอาแม่
เดี๋ยวปลานิลอีกสองตัวเด้อ
งา วิแก้ม
ห่อไว้ให้บ่าว
อะไรอ่ะ
แก้ม
แก้ม
แก้มมันจี
ขอชน
ขูดเจ็บขูดออกลูก เลาะหนังอ่ะ
ปลาเผา
เออ
ไปรอก่อน <laughs>
นั่นแหละเอาก้อมอะไรจีเข้า
ปลาเผาของแท้
อนุมาชะโดกินไม่ได้
โอ้คนทุบเองเนาะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากทุบปลาเป็นทุบคน
เดี๋ยวเธอนะ
อุตส่าห์นวดปลาตั้งหลายทีกว่าจะได้กิน
ไหมคะ
อย่าเรียกว่าทุบอย่าเรียกว่าทุบเลยเรียกว่านวด
อุ้ยไข่เขาจองไข่
นี่ไข่เอาไว้ที่ไหนนี่
เอาไม่ใช่ตัวนี้
ไอ้ตะไคร้ไหมเหรอ
อ๋อจะไข่จ้ะ
สุกไหมน่ะ
หอม
อืม
เพิ่นล้อแค่นั้นเนาะเพิ่นไม่รู้
แบบไปแคมปิ้งเนาะเราได้ปลาอย่างนี้เผาเนาะเผากินกับส้มตำ
ป่านยิ่งเด็กปะน่ะ
เดี๋ยวเราจะไปแคมปิ้งอุตรดิตถ์กัน
วันไหน
บอก FC ไว้รอเลยพี่
ไป ตะลีดิไหนอะ
วันไหน
ก็เดี๋ยวงวดรถหมดก่อน
อ๋อ
ตะลีดิเรามีคนรู้จักด้วยเหรอ
ไม่มี
นี่ไปเขื่อนสิรินธรก่อนนี่วัยรุ่นหมู่8แล้วนี่
ไม่ ไปอยุธยา ไปอยุธยา
ดูเพียบเลย
จะไปดูลิเก ใช่ลิเกอยู่ภาคตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ไอ้นันชัยนาทไปเยอะ
ใช่ชัยนาทอยุธยาพิจิตร
หอม
เนื้อหวานดีจริง
ภาษาเรียกข้างหลังมี
เนื้อเหมือนปลาช่อนเลย
ซิมหน่อย
ไม่ต้องถ่ายไหม
กินข้าว
โอ้
มาถ่ายม่วงถ่ายใหม่
แล้ว
จะทำคลิป
ต้องกิน
มีคลิปทำ
นี่หยัง กินมันไปด้วย
ทานข้าวด้วยกันนะครับ
มันจะเต็มเมมนะ
ตัวเดียว กินทั้งบ้าน แล้วมีกับข้าวอย่างอื่นด้วย
แซ่บแซ่บแม่ชูสองนิ้ว
แม่บอกแซ่บๆฝีมือแม่นะ แม่เผา
แซ่บแซ่บ
ไปแล้วครับทานข้าวก่อนครับพี่นัทบ๊ายบาย
มีที่ถ่าย
<laughs>